หก เกมแห่งความทรงจำของริคาร์โด เปเรล่า ริคาร์โด เปเรล่าย้ายมาเล่นให้กับเลสเตอร์เมื่อปี สองพันสิบแปด หลังผ่านการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโปรตุเกสมากับ เอฟ ซี ปอร์โต ฤดูกาลแรกของเขาในพรีเมียร์ลีก เขาคือนักเตะที่เข้าสกัดบอลได้ดีที่สุดเป็นอันดับสี่ หลังจากนั้นในฤดูกาลปัจจุบัน เขาคือนักเตะที่ครองหมายเลขหนึ่งในสถิติดังกล่าว นี่คือ หก เกมที่เปเรร่าชื่นชอบมากที่สุด นับตั้งแต่ย้ายมาเล่นให้กับจิ้งจอกสยาม อันดับหนึ่ง นัดประเดิมสนามกับแมนยูไนเต็ด เลสเตอร์บุกไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดในเกมแรกของฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และแพ้ไป หนึ่งประตูต่อสอง โดยริคาร์โดมีส่วนกับประตูของเจมี่วาร์ดี้ แน่นอนมันเป็นเกมแรกของผมกับเลสเตอร์ ผมกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกที่โอลด์แทฟฟอร์ด โชคร้ายที่เราไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ แม้เราจะเล่นได้ดีในเกมนั้น แต่มันเป็นเกมที่ผมจะเก็บเอาไว้ในความทรงจำ ผมจำได้ว่าก่อนเริ่ม ผมเห็นอุโมงค์เข้าสู่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด เหมือนกับที่ผมเคยเห็นในโทรทัศน์ มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมาก คุณได้ยินเสียงแฟนบอลด้วยเช่นกัน มันต่างจากที่ผมเคยได้ยิน น่าเสียดายที่ลูกยิงของผมที่ส่งให้กับวาร์ดี้ไม่ได้ถูกนับเป็นแอสซิสต์ แต่น่าเสียดายที่เราไม่มีแต้มในเกมนั้น อย่างที่ผมบอกมันเป็นเกมที่วิเศษ และจะอยู่ในความทรงจำของผม สอง ตะลุยเดี่ยวยิงใส่เอเวอร์ตัน ความทรงจำที่สองของริคาร์โดคือประตูสุดสวยที่ยิงใส่เอเวอร์ตันในถิ่น King Power Stadium เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด แม้สุดท้ายทีมจะพลาดได้แต้มในเกมนั้นก็ตาม อย่างแรกเลยมันเป็นวันเกิดของผม มันเป็นเรื่องตลกมาก เพราะผมทำประตูได้ในวันเกิด น่าเสียดายที่เราแพ้ แต่ผมจำได้ว่าผมมีความสุขมากกับประตูนั้น และการได้ช่วยให้ทีมตีเสมอได้ มันเป็นอีกเกมหนึ่งที่สำคัญสำหรับผม มันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม กับการใช้เท้าซ้าย ผมใช้การหลอกหน้าเท้าทำให้เขาหลงทาง ทำให้ง่ายขึ้นต่อการทำประตู สาม ประตูที่ยากจะลืมกับแมนซิตี้ จังหวะสังหารสุดเด็ดขาดในเกม Boxing Day ฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เป็นหนึ่งประตูสำคัญที่สุดในชีวิตลูกหนึ่งของริคาร์โดในฐานะแบ็คขวา มันเป็น Boxing Day ครั้งแรกของผม พบกับทีมแชมป์อย่างแมนซิตี้ มันเป็นวันที่พิเศษ ประตูของผมทำให้ทีมคว้าชัยชนะมันยอดเยี่ยมมาก ที่สำคัญครอบครัวของผมมาดูด้วย ทั้งคุณแม่และหลานของผม มันจึงยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก ผมมีช่วงเวลาที่ดีมากๆ มันเป็นประตูจากนอกกรอบเขตโทษ ประตูที่ดีที่สุดของผม ทุกคนกระโดดโลดเต้น ผมอยากจะวิ่งไปที่ไหนก็ได้ มันเป็นบรรยากาศที่ทุกคนมีความสุขมาก สี่ คว้าชัยแม้เหลือ สิบ คน อีกหนึ่งเกมสำคัญของเลสเตอร์คือการเอาชนะเบิร์นลีย์ สองหนึ่ง ทั้งที่เกมนั้นแฮร์รี่แม็กไกวร์โดนไล่ออกตั้งแต่ช่วง สี่ นาทีแรก แต่ประตูของเจมส์แมดดิสันและเวสมอร์แกนตัดสินเกม การเล่นด้วยสถานการณ์ที่เหลือ สิบ คนมันไม่ใช่เกมที่ดีนัก เราไม่ได้เล่นกับบอลและไม่ได้มีโอกาสมาก แต่มันเป็นเกมที่พวกเราร่วมสู้ด้วยกัน และมีความเชื่อว่าเราทำได้ กระทั่งช่วงท้ายเกมที่มอร์แกนทำประตู มันเป็นเกมที่พิเศษ เพราะเราพยายามอย่างสุดสามารถแล้วเพื่อคว้าชัยชนะ มันแสดงให้เห็นถึงตัวตนของทุกคนในทีม มันแตกต่างจากเกมที่เราชนะในรูปแบบที่เราเล่นดีชัดเจน เกมนี้ทำให้เรารู้ว่าถ้าพวกเราร่วมใจและทำงานหนัก ชัยชนะก็จะมาถึงในที่สุด ฉะนั้นมันเป็นเกมสำคัญ คุณจะได้เห็นพลังและความแข็งแกร่งจากทีมในเกมนี้ ห้า คว้าชัยเหนือสเปอร์ ประตูของริคาโดทำให้กำลังใจของสเปอร์ที่นำอยู่ หนึ่งศูนย์ ในตอนแรกหดหายไป และกลายเป็นประตูของแมดดิสันที่ตัดสินเกม มันเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญในบ้าน เราตามหลังก่อนแต่กลับมาได้ และคว้าชัยชนะในช่วงท้ายเกม ผมมีส่วนร่วมกับเกมนี้ด้วยการยิงตีเสมอ แม่และแฟนของผมมาชมเกมนี้ มันยังเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆที่ได้รับการสนับสนุนจากพวกเขา และทีมก็คว้าสามแต้ม จากนั้นในเกมพบกับนิวคาสเซิลผมก็ทำประตูได้อีก คุณแม่ของผมก็อยู่ที่นั่น ฉะนั้นผมคิดว่าแม่น่าจะมาดูผมบ่อยๆขึ้นแล้วล่ะ หก สุดยอดค่ำคืนที่เซาท์แฮมป์ตัน ไม่มีใครลืมเกมที่เลสเตอร์บุกไปอัดเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่ เก้าศูนย์ ทำสถิติชนะเกมเยือนด้วยสกอร์ที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาปี สองพันสิบเก้า ผมคิดว่าเวลานั้นพวกเรามั่นใจ พวกเราต้องการชัยชนะ และพยายามทำทุกอย่างเพื่อมัน แต่ถ้าพูดในมุมมองของผม ผมคาดหวังอยู่แล้วกับสกอร์ เก้าศูนย์ กับทัศนคติต่อเกมนั้น เรายิงได้ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ประตู แต่เขาพยายามต่อไป ทำงานหนักต่อไป แม้เราจะให้เกียรติเซาท์แฮมป์ตัน แต่เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด มันเป็นเกมที่ perfect และวิเศษมาก เกมแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ พวกเราทำได้ดี แย่งกลับมาได้เร็ว พวกเขาเล่นโต้กลับใส่เราไม่ได้เลย ผมคิดว่าช่วงพักครึ่งสกอร์น่าจะอยู่ที่ ห้าศูนย์ ตอนนั้นเราเริ่มมั่นใจแล้วว่าเราอาจจะทำในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แล้วเราก็พยายามต่อไป แน่นอนคุณชนะไปแล้ว แต่มันจะดียิ่งขึ้นไปอีก ถ้าคุณทำครึ่งหลังให้ดีกว่าครึ่งแรก นั่นคือสิ่งที่เราทำได้ มันเป็นค่ำคืนที่พิเศษของทุกคน และจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราอย่างแน่นอน